ข้อนี้สมการที่หนึ่งของเราก็คือ สอง เอ็กซ์ บวก y เท่ากับแปด นะคะ สมการที่สองคือ สาม เอ็กซ์ ลบ สอง วาย เท่ากับห้า หน้าที่ของเราคือพยายามหา x และ y ที่จะเป็นคำตอบร่วมกัน คือนำมาแทนในสมการที่หนึ่งก็เป็นจริง นำมาแทนในสมการที่สองก็เป็นจริงร่วมกันนั่นเอง โอเคค่ะ วิธีการแก้ระบบสมการ หน้าที่ของเราคือพยายามทำตัวเลขที่คูณอยู่กับตัวแปรให้เป็นตัวเดียวกัน เพื่อที่เราจะกำจัดตัวแปรตัวใดตัวหนึ่งนะคะ x หรือ y ก่อนนะคะ แล้วก็หาตัวแปรที่เหลือ โอเคค่ะ ข้อนี้นะคะนักเรียนมาดู x เนี่ย สมการที่หนึ่งมีสองคูณอยู่ สมการที่สองมีสามคูณอยู่ นะคะ y สมการที่หนึ่งมี y ตัวเดียวแบบนี้แสดงว่ามีหนึ่งคูณอยู่นะคะ แล้วก็สมการที่สองคือมีอะไรคะ มีลบสองคูณอยู่ เพราะฉะนั้นครูจะทำ y ให้เท่ากันค่ะ ครูต้องนำสองคูณตลอดสมการที่หนึ่ง เพราะนั้นก็จะได้ว่า ก็จะได้เป็น สี่ เอ็กซ์ บวก สอง วาย เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ สิบหก เป็นสมการที่สาม ดังนั้นหนึ่งเนี่ยถูกแปลงมาเป็นสมการที่สาม เวลาเราจะเล่นเราจะไม่เล่นกับหนึ่งแล้ว เพราะถูกแปลงมาเป็นสมการที่สาม เราจะเล่นสมการใหม่กับสมการที่เหลือ เพราะฉะนั้นเรานำสองกับสามนะคะ มาบวกลบกันค่ะทีเนี้ย เวลาทำตัวแปรให้เท่า คูณหรือหาร แต่เวลากำจัดให้บวกลบกัน นะคะ สมการที่สองเนี่ยเป็นลบ สอง วาย สมการที่สามเนี่ยเป็นบวก สอง วาย ทำยังไงจะให้ y หายไป ต้องจับสมการมาลบหรือบวกกันคะ ถ้ามาลบมันจะเป็น เท่าไหร่คะ มันจะกลายเป็น สี่ วาย หรือลบ สี่ วาย ใช่ไหมคะ ถ้าสอง สมการที่สองลบสมการที่สามมันจะเป็นลบ สอง วาย นะคะ ลบ สอง วาย ก็จะเป็นลบ สี่ วาย y ก็จะไม่หายไปนะคะ หรือสมการที่สามลบสมการที่สองก็ได้เป็นสองลบลบสองลบลบกลายเป็นบวก ก็จะเป็น สี่ วาย เพราะนั้นถ้าอยากให้หายไปนะคะ เครื่องหมายต่างกันต้องจับมาบวกกัน ดังนั้นค่ะ ครูจับสมการ สองบวก สมการที่สาม ก็จะได้เป็นอะไรคะ สาม เอ็กซ์ บวก สี่ เอ็กซ์ ได้เท่าไหร่ ได้ เจ็ด เอ็กซ์ นะคะ สอง วาย บวกลบ สอง วาย ก็ตัดทอนกันไป นะคะ แล้วก็ได้เป็นอะไรคะ สิบหก บวกกับอะไร บวกกับห้า เป็น ยี่สิบเอ็ด ดังนั้นเราจะหา x นะคะ ย้ายเจ็ดไปจากคูณอยู่กับ x ไป ไปหาร ได้เท่าไหร่คะ x เท่ากับสาม ดังนั้นถ้านักเรียนหาออกมาแล้วนะกำจัดตัวแปรตัวใดตัวหนึ่งที่เราทำให้เท่ากันกำจัดไปกำจัด y ไปจะเหลือตัวแปร x เมื่อได้ x นะคะแสดงว่าระบบสมการนี้มีคำตอบแน่นอน คือจุดตัดของกราฟจะอยู่ที่ x เป็นสาม แต่ y จะยังเป็นเท่าไหร่ไม่รู้นะคะ แต่ระบบสมการนี้มีคำตอบแน่นอน หลังจากนั้นเราจะหา y ยังไง เรานำตัวแปรที่เราหาได้ตัวใดตัวหนึ่ง ตอนนี้เราหา x ได้เท่ากับสามแทน ค่าใน สมการสมการไหนก็ได้ค่ะหนึ่ง สอง สามได้หมดเลยเพราะถ้าจริงเป็นคำตอบของระบบสมการต้องจริงทั้งหมดทุกสมการนะคะะครูแทนในสมการที่หนึ่ง ก็จะได้เป็นอะไรคะ สอง x ใช่ไหมเนี่ยค่ะ x ก็คือสามบวก y เท่ากับแปด สอง สามเป็นหกบวก y เท่ากับแปด จะหา y y เท่ากับแปดลบหก y เท่ากับเท่าไหร่คะสองดังนั้นแล้วล่ะค่ะคำตอบของระบบสมการนี้ก็คืออะไรคะ x เป็นสาม y เป็นสอง ทีนี้อยากรู้ว่านะคะคำตอบที่หามาถูกต้องหรือไม่ก็ตรวจสอบคำตอบค่ะเพื่อความแม่นยำนะคะเราก็จะมาตรวจสอบคำตอบกันนะคะ ตรวจสอบคำตอบของ ระบบ สมการ นะคะโดยคำตอบของเราคือได้เป็นคู่อันดับอะไรคะสาม สองตัวหน้าคือ x ตัวหลังคือ y นะคะ อ่ะเราก็นำมาแทนในทั้งสองสมการเลยนะคะสมการแรกของเราคือ สอง x บวก y เท่ากับ แปดนะคะ สมการที่สองคือ สาม x ลบ สอง y เท่ากับห้า ตรงไหนเป็น x แทนเป็นสามตรงไหนเป็น y แทนเป็นสองนะคะ บวกสองเท่ากับแปด สอง สามเป็นหกบวกสองเท่ากับแปด แปดเท่ากับแปดจริงไหมคะจริงมาดูอีกสมการหนึ่งสามคูณสามลบสองคูณสองเท่ากับห้า เก้าลบสี่เท่ากับห้า ห้าเท่ากับห้าจริงไหมคะจริง ก็ดังนั้นนะคะ ระบบ สมการก็คือสองสมการเนี้ยค่ะของโจทย์นะคะ มีคำตอบ นะคะ คือคืออะไรคะคู่อันดับสาม สองหรือ x เป็นสาม y เป็นสอง นะคะโอเคอันนี้คือวิธีหาคำตอบโดยการแก้ระบบสมการนะคะ ต่อมาค่ะเราจะมาเขียนกราฟนะคะวิธีการเขียนกราฟ ต่อมาอีกวิธีหนึ่งคือหาคำตอบ ของ ระบบ สมการโดยการ เขียนกราฟ นะคะทีนี้ค่ะ เวลาที่เราหาคำตอบได้อย่างแม่นยำแล้วนะคะหาคำตอบโดยการแก้ระบบสมการแล้วเนี่ย นะคะเรารู้แล้วว่าคำตอบคือสาม สองเพราะนั้นลงจุดค่ะของแต่ละสมการควรมีคู่อันดับสาม สองอยู่ในตารางคู่อันดับนะคะโอเค นะคะสมการแรกของเราคือ สอง x บวก y เท่ากับแปด นะคะอ่ะมาลงตาราง เพื่อหาคู่อันดับ สักสามคู่อันดับหรือสี่คู่อันดับนะคะ x y แน่นอนค่ะเนี่ยค่ะเอาคำตอบที่หามาได้แล้วเนี่ยค่ะที่รู้แล้วว่าเป็นคำตอบ เอาลงมาอยู่ในตารางเพราะว่ามันจะเป็นจุดตัดของเส้นกราฟนะคะ อ่ะครูอาจจะเอาไว้ตรงนี้ก็ได้ค่ะ x เป็นสาม y เป็นสองนะคะแล้วก็เหวี่ยงเหวี่ยงตัวเลขมากกว่าน้อยกว่าลงจากสามนะคะโอเคเราจะลองแทน x ก่อนนะครูเอาตรงนี้สามฝั่งนี้ก็ครูเอาเป็นห้าก็ได้ค่ะอันนี้ก็เป็นหนึ่งห่างทีละสอง หนึ่งแล้วก็ลบหนึ่งแบบนี้ก็ได้ก็แทนค่ะ เมื่อ x เท่ากับลบหนึ่งจะได้เท่าไหร่ นะคะนักเรียนอาจจะจัดสมการในรูปของ การที่ ย้ายทุกอย่างหนี y ก็ได้นะคะ เพื่ออะไรเพื่อเราแทน x ลงไปแล้วจะเกิดค่า y ได้เลยไม่ต้องไม่ต้องย้ายกลับไปกลับมาทุกครั้งในการแทน x นะคะอ่ะก็ได้เป็น y เท่ากับแปดลบ สอง เอ็กซ์ นะคะแบบนี้ก็ได้คือสมการเดียวกันค่ะย้ายก้อนนี้มาไว้ฝั่งนี้ เพื่อนำ x ไปแทนแล้วจะเกิด y ได้เลยอ่ะเมื่อ x เท่ากับลบหนึ่งก็ได้ y เท่ากับแปดลบสองคูณลบหนึ่ง y เท่ากับแปดลบสอง อ่ะลบลบเป็นบวกเนาะลบลบเป็นบวกแปดบวกสอง y เท่ากับสิบเพราะนั้นได้คู่อันดับลบหนึ่ง สิบ ต่อมาเมื่อ x เท่ากับหนึ่งก็ได้เป็น y เท่ากับแปดลบสองคูณหนึ่งได้แปดลบสอง y เท่ากับหก ต่อมาเมื่อ x เป็นสามไม่ต้องหาแล้วเพราะ y จะเป็นสองอยู่แล้วนะคะนักเรียนลองแทนดูก็ได้เพราะมันเป็นคู่อันดับที่เป็นคำตอบ ตัวต่อมาคือเมื่อ x เท่ากับห้า นะก็ได้เป็น y เท่ากับแปดลบสองคูณห้า แปดลบสิบนะ y เท่ากับลบสอง โอเคค่ะได้แล้วนะคะคู่อันดับของสมการแรกต่อมาค่ะสมการที่สองค่ะ สาม เอ็กซ์ ลบ สอง วาย เท่ากับห้า สาม เอ็กซ์ ลบ สอง วาย เท่ากับห้า เหมือนเดิมนะ หาคู่อันดับ x y แทน x เหมือนกันเลยค่ะ นะคะแล้วจะเกิด y เป็นอะไรกูเอาลบหนึ่ง หนึ่ง สาม สอง ห้านะคะโอเคเราจัดก่อนก็ได้นะคะย้ายทุกอย่างนี้ y ก็จะได้เป็น y เท่ากับห้าย้ายก้อนนี้จากบวกเป็นลบ สาม เอ็กซ์ ลบสองคูณกับ y อยู่เป็น หารนะคะ โอเคแทนเมื่อ x เท่ากับลบหนึ่ง ก็จะได้เป็น y เท่ากับห้าลบสามคูณลบหนึ่งส่วนลบสองได้เป็น y เท่ากับห้าบวกสามส่วนลบสอง y เท่ากับแปดส่วนลบสอง y เท่ากับลบสี่นะคะเป็นลบสี่ต่อมานะคะเมื่อ x เท่ากับหนึ่งก็จะได้ y เท่ากับห้าลบสามคูณหนึ่งส่วนลบสอง y เท่ากับห้าลบสามส่วนลบสอง y เท่ากับสองส่วนลบสอง y เท่ากับลบหนึ่งต่อมาเมื่อ x เท่ากับห้าจะได้ y เท่ากับห้าลบสามคูณห้าส่วนเท่าไหร่คะลบสอง y เท่ากับห้าลบสิบห้าส่วนลบสอง y เท่ากับลบสิบส่วนลบสองลบหารลบได้บวกสอง ห้าเป็นสิบนะคะได้ห้าเมื่อเป็นหนึ่งก็เป็นลบหนึ่งโอเคทีนี้เราจะมาลงกราฟคู่อันดับนะคะเราจะมาลงกราฟคู่อันดับกันเดี๋ยวนะคะปึ๊บครูจะขยับอันนี้ขึ้นไปอ่ะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวครูขยายขึ้นมาเราจะลงกราฟคู่อันดับกันค่ะนะคะอ่ะคู่อันดับแรกค่ะของสมการแรกคือนะคะลบหนึ่งสิบนะคะแล้วก็หนึ่งหกนะคะลบหนึ่งนะคะตรงนี้ค่ะลบหนึ่งสิบนะคะอ่ะครูต่อขึ้นไปอีกก่อนนะคะต่อเส้นขึ้นไปอีกหกแล้วก็ตรงนี้อ่ะแปดสิบนะคะลบหนึ่งสิบปึ๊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 บตรงนี้ค่ะอ่ะโอเคลบหนึ่งสิบตัวที่สองคือหนึ่งหกสามสองห้าลบสองนะคะหนึ่งหกนะคะสามตรงนี้ค่ะสามหนึ่งสามสองแล้วก็คู่อันดับตัวอีกตัวหนึ่งก็คือห้าลบสองนะคะ x เป็นห้า y เป็นลบสองตรงนี้ค่ะหลังจากนั้นลากเส้นเชื่อมค่ะจะเห็นแนวของเส้นกราฟนะคะลากเส้นเชื่อมตามจุดของเราพวกเราใช้ไม้บรรทัดนะคะนี่ค่ะแล้วเขียนหัวลูกศรด้วยแล้วเขียนนะคะสมการประจำเส้นกราฟคือ สอง เอ็กซ์ บวก y เท่ากับแปดค่ะเส้นนี้ สอง เอ็กซ์ บวก y เท่ากับแปดทีนี้อีกเส้นหนึ่งค่ะอีกเส้นหนึ่งก็ได้คู่อันดับนี้ค่ะที่เราหามานะคะอ่าก็จะได้อะไรบ้างคะลบหนึ่งลบสี่นะคะ x เป็นลบหนึ่งนะคะ y เป็นลบสี่ตรงนี้ค่ะคู่ที่สองคือหนึ่งลบหนึ่ง หนึ่งนะคะอันนี้ลบหนึ่ง หนึ่งลบหนึ่งคู่ที่สามคือสาม สอง x เป็นสาม y เป็นสองจุดนี้ค่ะ จุดที่สี่คือ x เป็นห้า y เป็นห้านะคะ x เป็นห้า ห้านะคะ x เป็นห้า y เป็นห้าจุดนี้ค่ะแล้วก็ลากนะคะได้แล้วค่ะนี่คือเส้น สาม เอ็กซ์ ลบ สอง วาย เท่ากับห้าดังนั้นถ้าวาดมาแล้วนะคะเวลาดูคำตอบของระบบสมการจากเส้นกราฟเนี่ยคือเมื่อไหร่ที่ถ้าเส้นกราฟสองเส้นนะคะสัมผัสกันเมื่อนั้นมีคำตอบร่วมกันเพราะนั้นถ้าตัดกันจุดตัดก็จะเป็นคำตอบค่ะนะคะจุดที่ตัดกันคือคำตอบของระบบสมการเพราะนั้นเราก็ดูจุดที่ตัด x เป็นอะไร y เป็นอะไรก็จะเป็นคำตอบของระบบสมการคือนำไปแทนค่าในระบบสมการแล้วจะทำให้ระบบสมการเป็นจริงทั้งสองสมการเนี่ยค่ะคือเรานำคู่อันดับสาม สองไปแทนแล้วใช่ไหมคะจากการแก้ระบบสมการแบบธรรมดาโดยที่ไม่เขียนกราฟเรารู้คำตอบแล้วครูก็พาทำอีกวิธีการหนึ่งโดยการเขียนกราฟนะคะก็คือเราต้องทดลองหาคู่อันดับสักสามคู่อันดับหรือสี่คู่อันดับนะเพื่อให้เห็นจุดในการลากเส้นเชื่อมอย่างน้อยต้องมีสองจุดใช่ไหมคะเพราะนั้นวิธีการหนึ่งถ้านักเรียนแก้สมการแล้วเห็นคู่อันดับแล้วนะคะควรจะเอาคู่อันดับถูกไหมคะมาไว้ในตารางด้วยนะคะโอเคนะคะแล้วก็เหวี่ยงตัวเลขนะคะซ้ายขวาบวกลบขึ้นไปจากค่าของ x ที่เป็นคำตอบที่ได้มานะคะแล้วก็มาลงจุดนะคะทีนี้ก็จะเห็นได้ว่าจุดตัดนั้นจะเป็นคำตอบซึ่งได้แก่อะไรคะ x เป็นสาม y เป็นสองค่ะก็ตรงกันกับการที่เราแก้ระบบสมการมาได้อีกวิธีหนึ่งคำตอบคือ x เป็นสาม y เป็นสองแทนค่าในระบบสมการทั้งสองสมการทำให้สมการเป็นจริงนะคะโอเคทีนี้ถ้าสมมุตินักเรียนแก้ออกมาแล้วนะคะได้เส้นกราฟที่ซ้อนทับกันสองเส้นทับกันอยู่นะคะจุดทุกจุดบนเส้นกราฟนั้นจะเป็นคำตอบค่ะเป็นคำตอบร่วมกันทั้งคู่นะคะและอีกอันนึงก็คือถ้านักเรียนทำมาแล้วได้เส้นกราฟที่มันไม่สัมผัสกันขนานกันนะคะดังนั้นสองเส้นจะไม่มีคำตอบร่วมกันค่ะแต่แต่ละเส้นมีคำตอบของใครของมันนะคะคำตอบอยู่บนไหนอยู่บนจุดทุกจุดบนเส้นกราฟค่ะนะคะนักเรียนจี้เส้นนี้นะคะเนี่ยค่ะของเส้นสีแดงของเส้น สอง เอ็กซ์ บวก y เท่ากับ จี้ตรงนี้ค่ะเจอ x เป็นสี่ y เป็นศูนย์เนี่ยเมื่อมาแทนในสมการนี้ค่ะก็จะทำให้สมการนี้เป็นจริงนะคะจะลองดูนะคะตรงนี้ x เป็นสี่ y เป็นศูนย์ y ไม่ได้ขึ้น x เป็นสี่ y เป็นศูนย์ สองคูณสี่ได้แปด แปดบวกศูนย์ได้แปดจริงไหมคะก็จริงโอเคไหมแต่ทีนี้ถ้าเราแก้ระบบสมการถ้าจริงต้องจริงทั้งสองสมการก็คือจะต้องมาสัมผัสกันบนจุดนั้นร่วมกันอย่างเช่นข้อนี้